สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาซ่อมหลอด LED นะครับ หลอดกลมนะครับ นี่ครับหลอด LED เขาก็จะมีหลอดเล็กๆภายในนะครับ นี่ครับถ้าเราแกะโคม ที่ครอบมันอยู่ออกมานะครับ นี่ครับถ้ามันขาดหลอดใดหลอดหนึ่งนะครับมันเป็นจุดดำๆนะครับสังเกตดูนะครับ หลอดอื่นไม่ไม่มีจุดนะครับ แสดงว่าไอ้ สองจุดตัวนี้นะครับนี่ครับเล็กๆนี่ครับ น่าจะขาดถ้าหลอดขาดหลอดใดหลอดหนึ่ง มันก็จะไม่ติดนะครับ หลอด LED นะครับนี่ครับ โดยการใช้ดินสอครับดินสอธรรมดาที่เราเขียนหนังสือนะครับ เขียนสมุดนี่ครับ เอามาขีดขีดแบบนี้กันนะครับ ดินสอไส้ดินสอเนี่ยมันจะเป็นตัวนำไฟฟ้าได้นะครับ นี่ครับเอามาขีด ผมจะทดลองขีด ขีดเส้นเดียวก่อนนะครับ นี่ครับขีดแบบนี้นะครับ แล้วก็ไปลอง ลองเปิดดูนะครับเนี่ยขีดอย่างนี้ก่อนนะครับ นี่ครับ เปิดแล้วครับ นี่ครับ ติดแต่ไม่ไม่สว่างนะครับ นี่ครับ เพราะว่ามันขาดนะครับ นี่ครับ ติดนะครับ ติดแต่ไม่สว่างนะครับ ทีนี้มาลอง ขีดให้รอบๆเลยครับ นี่ครับ เอาดินสอขีดรอบเลยนะครับ ขีดให้รอบเป็นสี่เหลี่ยมรอบแบบนี้เลยนะครับ ทั้งสอง ทั้งสองจุดนะครับ ที่ว่ามันชำรุดนะครับ นี่ครับ เราลองเปิดดูครับผม นี่ครับติดนะครับผมใช้ได้นะครับ เอาดินสอมาขีด ใครมีหลอดที่ชำรุดแล้วเอาลองทำดูนะครับ เพื่อใช้งานชั่วคราวได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ